สวัสดีค่ะ เป็นวันอีกหนึ่งวันที่สว มากลิ้งแบบแพล้ง ก่อนอื่นเราต้องวอร์มยืดเหยียดร่างกายป้องกันการบาดเจ็บก่อนนะคะ เพราะว่าการกลิ้งเนี่ยเป็นการฝืนธรรมชาติในการออกกำลังกาย เราต้องระวังในเรื่องการบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นช่วงหลัง บางคนก็กลิ้งไม่ถูกลักษณะ ก็หลังเดาะได้เหมือนกันค่ะ เราต้องระวังเกร็งหลังเกร็งกล้ามเนื้อให้ดี เกร็งหน้าท้องขมิบก้น โก่งหลังไว้เวลากลิ้ง วันนี้เราก็จะมากลิ้งแบบแพล้งอีกค่ะ เป็นการ challenge ตัวเอง 30 วัน วันนี้เป็นวันที่ 19 ก็กลิ้งบ้างไม่กลิ้งบ้างตามโอกาสค่ะ ก็สะสมความแข็งแรงในวัยสว ก็ challenge ตัวเองในยามว่างๆ ด้วยการกลิ้งแบบแพล้งค่ะ